ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงาน เบิดงานนะพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดหยังจกสาเหรียญนี่ จ้างมาเฮ็ดให้เพิ่นอยากสิเลี้ยงบักหอย ก็เลิกเติบอยู่พี่น้องประมาณจัก ท่วมหัวผมอยู่ ท่วมหัวยืนมืออยู่น้อยหนึ่ง มันสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งจกสองหน่วยจกแต่หมู่บ้านพุ่นล่ะเฮ็ดแต่หมู่บ้านพุ่นเอารถไถได้จกเอาไปรถจกเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดก็บ่เคยเฮ็ดของเขาจักเทื่อ ลองเฮ็ดเบิ่งก็คืออยู่เด้อพอได้อยู่พี่น้อง ใครมันเป็นดินทรายเป็นพวกดินทรายมันก็เฮ็ดง่าย แต่ว่าฟังสิพังบ่รับประกันว่าพัง 100% <laughs> จังไดก็บ่อยู่ แต่ว่าก็สิแน่นอยู่ดอกครับเพราะรถไถมันแล่นเหยียบอยู่นี่ก็เฮ็ดทางให้เพิ่นนำ สาสองหน่วย หน่วยนี้นำหน่วยหนึงเพิ่นว่าสิเลี้ยงบักหอยเพิ่นว่าโครงการเพิ่น ก็สิปลูกของอ่อนใครก็เอารถจกไปจกเขาวะรถจกมัน จังไดล่ะ เปลืองเงินหลายซื่อๆแล้ววะ คล้ายๆว่าเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ ก็เราก็มีสาเก่าอยู่ครับตัวนี้ โหนผู้หนึงสิบ้านเฮียบ่ทันได้บ้านเนี่ยพุ่น เฮ็ดเอาเองพี่น้อง ก็เลิกอยู่ พอสมควรซ้ำนี่น้ำอยู่ครับ เลี้ยงปลาได้เลยเลี้ยงปลาเลี้ยงบักหอยแล้ววะเฮ็ดเขาหน้าเรามันได้เราเฮ็ดทิ้งเฮ็ดควงมันอยู่หน้าเรา30 40ไร่อยู่นี่ เราก็เฮ็ดประตูทีบ ก็แก่ใหญ่หุ่น เดือก เออคือเว้ยแนวนี้เว้ย มันหมาเด้อพี่น้องเอ้ย สมปลาขังไว้ขนาดปลานี่โอ่งจับยากเด้อครูบาเอ้ยอย่าไปว่าเด้ บ่ทันได้ว่านเหียพี่น้องกำลังว่านเหียแต่ว่าเตาไฟน่ะติดแล้วเลี้ยงไฟไว้เลยว่าแต่มันแม่นบ่เนาะจะน่าอยู่นี่ บรรยากาศดีแฮงเด้อพี่น้องคำคอยมาโอ้ยคิดฮอดผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเด้ไปเฮ็ดงานหาเงินเนาะโอ้ยบ่คิดฮอดบ้านบ่ มันละม่วนแท้เด้ออยู่นี่ นี่กำลังเติมพลังอยู่นี่ กำลังเฮ็ดได้ 80% นะครับพี่น้อง เหลืออีก 20% เดี๋ยวสิเก็บงาน เก็บขอบทางขอบกันแท้มันก็สิเป็นตะเบิงก็สิงาม แต่ว่าเสียวอู้สิเป็นตะ ลงหลายเที่ยวอยู่ เสียวแฮงมันเลิกนะคันปีนี่คือทิ้งเลยเด้นี่ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ผู้ใดเขามาเห็นก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกำลังเฮ็ดช่องใหม่คือกันนั่นน่ะ ใครอยู่เฮ็ดมีผู้ติดตาม90กว่าคนผมว่าเอาผมกำลังเฮ็ดได้เดือนกว่าๆมีผู้ติดตาม93คนโอ้ยดีใจแฮงเลยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อพอได้เฮ็ดช่องให้พี่ให้น้อง
บ่ยังบ่จะก็ต้องว่านี่มาเกี่ยนะ
เด้อครับเด้อ ไอ้
มันยังเกี่ย
ว่าสิไปเฮ็ดงานต่อมื้อโอ้ยขาดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ละมื้อนี้
บ่ได้ไปดอกว่าสิเก็บงานให้เขามันแล้ว ผู้ใดไกลไปไกลมาก็มาเบิ่งเด้อโคกหนองนาโมเดล เราเฮ็ดเอาเองครับตัวนี้ ผมบ่บอกราคาว่าผมจกหน่วยละเท่าใด มันสองหน่วยอยู่เนี่ย เพราะว่าพี่น้องสิหัวขวนนะ บ่อยากเว้า มันขาดทุนน่ะนะ แต่ผู้ใดเห็นอยากจกก็บอกเด้อ พอเฮ็ดได้อยู่ สำหรับเอารถไถเฮ็ดเอา เฮาบ่ได้ไปจกเลิกแฮงถึงพวกคันแมคโครที่เขาเจ้าเฮ็ดน่ะนะ ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
แก้วมันก็บ่คือบ่คัก
อุ้ย งามอยู่พี่น้อง ไคอยู่ เจ้าของนาเพิ่นก็พอใจ ก็เฮ็ดสาอ้อมเลยนะครับพี่น้อง เฮ็ดสาอ้อมไปพู้นพู้น นี่ก็เฮ็ด โอ้ย เฮ็ดสาอ้อม เฮ็ดทางอ้อม อ้อมมาสิ เฮ็ดจกสาให้เพิ่น เดิมทีมันก็เป็นกะนาล่ะพี่น้อง จักสิเว้าหยัง ก็เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ด เอารถไถเฮ็ด ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่ความรู้ เอาวิดีโอนี้ คลิปนี้ขอเพียงไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิกินจี่ปลาก่อน พรานเด่นเรากำลัง ได้บ่ล่ะพรานเด่น โอ้ย บ่เป็นตาดอก มาดังไฟถ่าไว้ มันบ่เป็นแนว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ